ตอนที่แปด นี่นายไม่รู้หรอกหรอ ที่แท้ก็มีเรื่องที่นายไม่รู้เหมือนกันสินะ ไหน ลองอ้อนหวานๆสิเผื่อพี่สาวจะใจดียอมบอก อ่า คนอะไรน่าเบื่อชะมัด แม้แต่ล้อเล่นยังทำไม่เป็น ใครๆก็บอกความคิดของพวกนักเวทยืดหยุ่นสูงที่สุดแท้ๆ แต่นายเหมือนมีเวอร์ชั่นเดียวเลย นี่ไง เครื่องราง cooldown ไอเทมที่ทำให้ฉันลดเวลา cooldown ของ dungeon เครื่องราง cooldown ระดับต้นจำนวนการใช้เจ็ดทับสิบแนะนำลดเวลา cooldown ของ dungeon มีผลเฉพาะกับ dungeon ระดับ ยี่สิบ ลงไปเท่านั้น มีของแบบนี้ด้วยเหรอ ทีนี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหม แพงไหม น่าจะแพงนะ ตอนที่พ่อยกให้ฉัน เขาทำท่าเหมือนจะขาดใจเลย งั้นเราคงไม่มีปัญญาหาได้ เหลืออีกสองวันฉันต้องใช้เจ็ดรอบที่เหลือให้หมด บวกกับเวลา cooldown เดิม อย่างน้อยๆฉันต้องเข้าไปอีกเก้าครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้ระดับสิบห้า เหนื่อยตายก่อนแน่ๆ ให้ตายเถอะ อ่า ฉันพาเธอเข้าไปได้น่าจะถึงระดับสิบห้าแถมเธอไม่ต้องทำอะไรด้วย ฉันลืมไปได้ยังไงว่าไอ้หมอนี่บุกเดี่ยวเข้าไปใน dungeon คนเดียว เข้าไปแค่สองคนก็ได้ค่าประสบการณ์เยอะกว่า แถมเขายังบอกว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าทำแบบนั้นระดับก็ห่างกันไปอีกนะสิ ได้นายพาฉันบุก dungeon แล้วเราใช้เครื่องรางด้วยกัน ถึงไม่ไปกับเขาก็ตามไม่ทันอยู่ดีนั่นแหละ โอกาสวันหน้ายังมีอีกเยอะน่า เธอพักผ่อนก่อนอีกสองชั่วโมงค่อยไป ดีเลย ฉันขอหลับสักแป๊บ กำลังฟื้นฟูพลังจิตวิญญาณ สองชั่วโมงต่อมา สองชั่วโมงผ่านไปไวจัง เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าได้เรื่องระดับฝันร้ายนะคุณสมบัติสัตว์ประหลาดสูงขนาดนี้ นี่มันระดับฝันร้ายชัดๆเลยดิ นายกดผิดใช่ไหมเนี่ยหลีโมโย ตามมา บ้าไปแล้วหรอ พวกเราตายได้นะ แต่ถ้าหนีออกไปตอนนี้ไอ้หมอนี่ต้องหัวเราะเยาะตามหลังแน่ๆเธอกลัวหรอ ไม่ได้กลัวย่ะทำไมไม่ตอบโต้ล่ะสัตว์ประหลาดที่มีคุณสมบัติสูงขนาดนั้น สร้างความเสียหายกับโครงกระดูกของเขาไม่ได้เลยสักนิด หลินโมโยตั้งใจจะทำอะไรกันแน่อ๋อนี่มันราชาหมาป่าเมืองภูเขาระดับฝันร้าย ตัวใหญ่กว่าระดับทั่วไปตั้งเท่าหนึ่งเต็มๆศพระเบิด สู้แบบเดิมไปเรื่อยๆเสียเวลาเกินไป ใช้โซระเบิดฆ่าทีเดียวให้หมดประหยัดเวลากว่ากันเยอะ สังหารกอบลินเฝ้ายามเมืองภูเขาระดับ สิบสี่ ประสบการณ์บวก สองพันหนึ่งร้อย สังหารกอบลินเฝ้ายามเมืองภูเขาระดับ สิบสี่ ประสบการณ์บวก สองพันหนึ่งร้อย พริบตาเดียวค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันวิธีการอะไร บุก dungeon เขาทำกันแบบนี้หรอ ตายแล้ว ง่ายขนาดนี้ ตอนที่เราร่วมทีมสามคนจะใช้เวลาตั้ง ยี่สิบ นาที กว่าจะฆ่าราชาหมาป่าได้ แต่นี่วินาทีเดียวเองมั้งปะหลินมอโยที่นายบุกเดี่ยวเข้ามาก่อนหน้านี้ก็ระดับฝันร้ายหรอ ถ้าไม่เห็นกับตาฉันไม่เชื่อแน่ๆอาชีพระดับสิบกว่าๆบุก dungeon ระดับฝันร้ายคนเดียวเนี่ยนะทำตั้งแต่ระดับสิบแล้วหรออืมตั้งแต่เข้ามาใน dungeon จนถึงตอนนี้ใช้เวลาแค่ประมาณสิบนาที แต่ได้เจอบอสใหญ่แล้วเฉยเลย ตอนบุก dungeon ทั่วไปพร้อมทีมพวกเราต้องใช้เวลาตั้งชั่วโมงกว่า กว่าจะดันด้นมาถึงจุดนี้ แม้แต่บอสใหญ่ก็ฆ่าได้ในวิเดียว หลินวออยู่นักเวทวิญญาณระดับสิบห้านายเลื่อนระดับอีกแล้วสิบห้าแล้วหรอ ระยะห่างเพิ่มขึ้นอีกแล้ว สังหารราชากอบลิน ประสบการณ์บวก สองหมื่น ห้าพัน ได้รับอาวุธระดับทองแดง ดาบยาวของราชากอบลิน ได้รับแก่ผลึกสัตว์ประหลาดระดับต่ำ ดาบยาว เสียดายจังที่ไม่ใช่ไม้คทา เธออยากได้ไม้คทาหรอ อืม ไม้คทาของราชากอบลิน เป็นอาวุธที่ดีที่สุดของนักเวทระดับก่อน ยี่สิบ ที่จุดแลกเปลี่ยนมันก็มี แต่ฉันไม่อยากขอเงินพ่อแล้ว ไม้คทาของราชากอบลิน เอาไปสิ ค่ะ ขอบใจ ทำไมนายไม่ใช้เองล่ะ ฉันมีอันนี้ แล้วก็ไม่ชอบไม้คทาด้วย ตำราเวทของราชากอบลิน ตั้งแต่ต้นจนจบ ฉันไม่เคยเห็นเขาหยิบตำราเวทนั้นออกมาใช้เลย บางทีเขาไม่อาจจะไม่ต้องการอุปกรณ์เสริมแรงพวกนี้ด้วยซ้ำ ชื่อหลินบออยู่อาชีพนักเวทวิญญาณคนเดียว ระดับ สิบห้า แปดเปอร์เซ็นต์ พลัง สองร้อย ความว่องไว สองร้อย จิตวิญญาณ แปดร้อยบวกยี่สิบ ร่างกาย สองร้อยบวกยี่สิบ คิดไว้อยู่แล้ว ลากพวกมันมาแล้วใช้ศพระเบิดทีเดียว เร็วกว่าเดิมเยอะ ถึงการมีทีมจะโดนแบ่งค่าประสบการณ์ไป แต่มีอุปกรณ์ของเซียนเสวียเข้ามาอีก ห้า ครั้ง น่าจะได้ระดับ สิบหก แล้ว อุปกรณ์เสริมตำราเวทของราชากอบลิน ชุดคลุมปัญญา พื้นที่อัญเชิญ แปดสิบสี่ทับหนึ่งร้อยห้าสิบ นักรบโครงกระดูกจำนวน แปดสิบสี่ พรสวรรค์อัปเดตทุกด้านระดับ สอง หนึ่งเดียว ทักษะอัตโนมัติถ่ายโอนความเสียหาย ทักษะใช้งาน เพลิงเผาวิญญาณระดับ สิบห้า อัญเชิญนักรบโครงกระดูกระดับ สิบห้า ศพระเบิดระดับ หนึ่ง ขอโทษนะ อาจจะต้องฆ่าแกอีก ห้า ครั้ง นายไปพูดกับมันทำไม มันฟังไม่รู้เรื่องสักหน่อย แค่อยากพูดฟังรู้เรื่องหรือไม่ไม่สำคัญหรอกอ่าคนบ้าอะไร ไปขอโทษขอโพยบอสจริงจังขนาดนั้น บอสของ dungeon ก็มีไว้ฆ่าอยู่แล้วนี่ แปลกชะมัดแต่ก็น่ารักแฮะ ไปเถอะไปต่อกัน อืม ไปต่อกัน บุก dungeon ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า เลเวลสิบสี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เครื่องรางครบจำนวนครั้งแล้ว ห่างจากวันสอบอีกตั้งวันครึ่ง ยังมีเวลาเข้ามาอีกสองรอบ ขอแค่ได้ระดับ สิบห้า เราก็เข้าเสี่ยวจิงอะคาเดมี่ได้แน่ๆ เจ้าท่อนไม้ นายก็อยากอัพระดับเหมือนกันใช่ไหม เลเวลสิบห้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมอยากลองคว้าตำแหน่ง top หนึ่งมณฑลไหม top หนึ่งมณฑล ถ้าได้เป็น top หนึ่งมณฑลแล้วก็ นายจะได้คะแนนเยอะเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆในเสี่ยจิงอะคาเดมี่ ที่สำคัญกว่านั้นนายยังมีโอกาสเข้าวิทยาลัยสร้างเทพด้วย วิทยาลัยสร้างเทพ เท่าที่ได้ยินพ่อพูดอ่ะนะ วิทยาลัยสร้างเทพ น่าจะเป็นวิทยาลัยที่เจ๋งที่สุดในอาณาจักรเซินเซียเราแล้ว ถ้าเซียจิงอะคาเดมี่รวบรวมหัวกะทิ วิทยาลัยสร้างเทพก็คัดเฉพาะหัวกะทิเลย เหมือนรุ่นพี่สู่เซียนซิงก็เข้าไปแล้ว เป็นคนเดียวของเมืองซีไห่ ฉันคิดว่านายน่าจะเป็นคนที่สองได้ ถ้านายทำสำเร็จฉันว่าต่อให้พ่ออหลับอยู่ ก็คงตื่นขึ้นมายิ้มร่าเดี๋ยวนั้นเลย วิธีการกวาด dungeon ของเขาเราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน โลกทัศน์เปลี่ยนแปลงแบบพลิก สามร้อยหกสิบ องศา ถ้าอย่างเขาเข้าวิทยาลัยสร้างเทพไม่ได้ แล้วมีใครจะทำได้อีก พี่สาวอยู่ที่เสียจริงอะคาเดมี่ยังไงก็ต้องสอบเข้าที่นั่น ส่วนวิทยาลัยสร้างเทพถ้ามีโอกาสค่อยลองไปดูแล้วกัน นั่นเกาหยางนี่ เกาหยางอัศวินระดับ สิบเอ็ด เจ้านั่นระดับ สิบเอ็ด แล้ว น่าเสียดายที่เป็นอัศวิน ระดับต่ำๆเอาสัตว์ประหลาดไม่อยู่ ต่อให้เป็นทั่วไป อย่างน้อยก็ต้องการอัศวินระดับ สิบสาม นู่น ไปไปอย่ามากวนฉัน พาเขาไปด้วย ไม่มีปัญหาจ้า สมองแกโดนหมากินไปหมดแล้วเหรอ ปิด dungeon เนี่ยนะ คิดออกมาได้ยังไง แกคิดว่าอาณาจักรเซนเซียกับสมาคมอาชีพมีไว้ประดับเฉยๆเหรอ ตัวเองวางตายคนเดียวจะดึงสมาคมลงน้ำไปด้วยทำไม ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปไหน อยู่แต่ในสมาคมไปก่อน ถึงยังไงแกก็ระดับ สิบหก แล้ว พักผ่อนรอมาสอบแล้วกันงั้นเรื่องพวกเจ้าจีฉันส่งคนไปสืบแล้ว เรื่องนี้แกไม่ต้องยุ่งทำให้คนจำนวนมากขนาดนั้นถ่ายไปไร้ร่องรอยได้ ความแข็งแกร่งของคนคนนี้ไม่ใช่สิ่งที่แกควรเข้ามาวุ่นวาย แต่ในเมื่อกล้าหาเรื่องสมาคมไดนาสตี้ของฉัน <laughs> ถึงตอนล่าสุดแล้วครับท่านผู้ชม และแล้วก็หายค้างจากที่พระเอกถามว่าทำไม dungeon ไม่ขุดดาว นางเอกก็ตอบไปอ้อมๆว่า ก็บ้านฉันรวยอ่ะนะ <laughs> พระเอกบอกว่าขอไปด้วยได้ไหมครับ อย่า อย่าไปคนเดียวเลยครับเดี๋ยวผมจะช่วยคุณ แม่อะไรจะดวงดีขนาดนั้นหมายถึงนางเอกนะ <laughs> ถึงจะพูดว่านางเอกแต่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่านางเอกจะมีแค่คนเดียว เพราะว่าผมเล็งไว้อีกคนก็คือ นักลอบสังหารเงาไงครับ คนนั้นน่าจะเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งที่บ้านรวย ดูจากที่บอกพระเอกว่าหนึ่งหมื่นเหรียญทองเป็นจำนวนเงินที่น้อย พระเอกนี่เหวอเลยนะนั่นน้อยกันเหรอ เรื่องนี้สนุกครับผมดูจากจำนวนอัญเชิญนักรบโครงกระดูกของพระเอกตันสูงสุดอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมว่าอีกไม่นานน่าจะถึงพันตัวครับผม ทุกคนลองคิดดู คือตัวร้ายมีแค่คนเดียว แล้วก็พระเอกก็อัญเชิญนักรบโครงกระดูกประมาณจำนวน หนึ่งพัน ตัว มาล้อมตัวร้ายคนเดียว ผมว่าตัวร้ายน่าจะเหวอประมาณแบบ แก แกมันใครกัน แกทำได้ยังไงเคือ แล้วก็โดนกระทืบฮะ ผมว่าน่าจะมีช็อตนี้แน่ๆทุกคนรอดูกันด้วยนะครับ ถ้ามีตอนใหม่มาผมจะลงเรื่อยๆเลย แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามเพจคนแปลด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการแปลต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย